คุณกำลังฟัง สวท.เบตง FM 93 เมกะเฮิรตซ์
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะฝากกันก่อนทิ้งท้ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการบินโดรนค่ะจากที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศนะคะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องห้ามมิให้ผู้ใดบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนที่ควบคุมการบินจากภายนอกทุกวัตถุประสงค์การใช้งานและทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรโดยเด็ดขาดค่ะเพื่อป้องกันผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันค่ะหลังจากที่พบว่ามีความพยายามบินตรวจการที่ตั้งทางทหารค่ะด้านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 1 ถึง 4 และกรมน.ภายในภาค 1 ถึง 4 ค่ะดำเนินมาตรการตามแนวทางนะคะทางให้กรมน.ภายในจังหวัดค่ะเป็นผู้รับผิดชอบในการหารือและประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการหน่วยงานและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องโดยให้ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเป็นผู้ทำหน้าที่ควบคุมและวางแผนภาพรวมในการป้องกันและต่อต้านการใช้โดรนไม่ทราบฝ่ายค่ะให้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะได้แก่จังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดหน่วยงานความมั่นคงภาคเอกชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะพร้อมทั้งจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วประกอบไปด้วยกำลังจากฝ่ายพลเรือนตลอดจนตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรและสารวัตรทหารเพื่อดำเนินการสกัดกั้นและติดตามจับกุมผู้บังคับหรือใช้โดรนไม่ทราบฝ่ายนะคะสำหรับแนวทางการใช้อาวุธในการต่อต้านอากาศยานไร้นักบินก็จะแบ่งเป็นกรณีดังนี้ค่ะกรณีมีการใช้อาวุธก่อนหรือพบพฤติการเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่อาจกระทบต่อชีวิตของกำลังพลและประชาชนรวมไปถึงอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติให้หน่วยที่วางกำลังตามแนวชายแดนค่ะสามารถใช้อาวุธประจำกายหรืออาวุธประจำหน่วยเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันทีค่ะส่วนกรณีตรวจพบในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 และ 2 พื้นที่แนวหน้าค่ะสามารถใช้ทั้งมาตรการ soft kill และ hard kill ได้ พื้นที่ส่วนหลังค่ะให้ใช้ soft kill เป็นลำดับแรกหากไม่สามารถดำเนินการได้จึงให้ใช้ hard kill โดยต้องใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงและไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตหรือทรัพย์สินของประชาชนค่ะ และกรณีตรวจพบในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 และ 4 ให้เน้นการใช้มาตรการ soft kill ก่อนเป็นลำดับแรกหากสถานการณ์จำเป็นให้ใช้มาตรการ hard kill ตามความเหมาะสมค่ะการใช้อาวุธให้ถือเป็นความรับผิดชอบหลักของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยหน่วยทหารสามารถใช้อาวุธได้เฉพาะในขอบเขตที่ตั้งและพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยโดยใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูงและต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ค่ะหากคุณผู้ฟังพบเห็นนะคะหรือว่าทราบเบาะแส ที่เกี่ยวกับการบังคับหรือปล่อยอากาศยานไร้นักบินที่อาจฝ่าฝืนประกาศดังกล่าวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดก็ตามในพื้นที่ทั่วประเทศไทยของเรานะคะ ที่ทางกพท.ได้ออกประกาศห้ามบินโดรนในช่วงนี้นะคะ ไปจนถึง 15 สิงหาคมนี้ จนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็สามารถแจ้งข้อมูลได้ค่ะที่สายด่วนความมั่นคงนะคะ 1374 อีกครั้งนะคะ 1374 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ